สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยสูตรแยก3น้อยจ้าวันที่ 13 เดือน 10จ้า2566 มื้อนี้วันศุกร์เนาะจ้ามีแนวทางลาวพัฒนาให้พี่น้อง FC ด้วยจ้า ผลฮานอยสูตรแยก3น้อยของมือว่านจากวันที่ 12 พิเศษเด่นอยู่ที่ 5 กับ 7 วิ่งลูด ผลจ้าบนพิเศษออก 058 58 จับคู่พลาดไปเนาะจ้าโอ้โหมา 58อ่ะจับคู่พลาดไปจะมาเด่นหาวิ่งลูดหาจะใส่วิ่งใส่ลูดนำไปวิ่งไปลูดตรงๆบน58ลางออกหา7มากคู่เด่นเนาะจ้าโอ้โหสุดปังซ้ายวิ่งซ้ายลูดเด้งบนล่างจะเด่นหาวิ่งลูดหาเด้งเด่น7วิ่งลูด7มาจะบริจับเอาเลยเนาะ มาคู่เด่นเลยเนาะจ้าสำหรับพิเศษ น้อยปกติจ้า3 กับ 9วิ่งลูดจ้าพ้นบนออก8 7 5อ่ะพลาดไปจ้าบนล่างออก 3 2 จับคู่เข้ากันไปตรงๆรอบปกติ 3 2จ้าโอ้โหสุดปังเด่น3วิ่งรูด3มาจ้า สำหรับ VIP เด่นอยู่ที่0 กับ 1 วิ่งลูดพ้นจ้าบนออก6 2 1 2 1แอดจอยจับคู่พลาดไปเนาะจ้าโอ้โหมาเลขพี่น้องอีกเนาะ2 1มาเด่น1วิ่งรูด1ค่ะพี่น้อง FC จ้าไซวิ่งไซรูดบ่อผ้าจ้าบน2 1 VIP ล่างออก18จับคู่เขากันไปตรงๆ18โอ้โหสุดปังมาตัวเน้นเต็มเต็มเด่น1วิ่งรูด1เด้งจ้า โอ้โหไซวิ่งไซรูดนี่ก็เด้งบนล่างเลยเนาะจ้าผลสรุปฮานอยของวันที่ 12 สูตรแยกน้อยยินดีกับ FC ติดตามจากข่าวตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เลยเนาะจ้า มือนี้ถือว่าปังสำหรับสูตรแยกน้อยจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยแยกน้อยของวันที่ 13จ้ามือนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบอล่อรุ่นไปด้วยกันจ้า สำหรับพี่น้อง FC ที่ถามกลุ่มเนาะจ้าถามว่าแอดจอยมีกลุ่ม บ่อันนี้คือแอดจอยบ่มีกลุ่มเนาะจ้าถ้าอยากติดตามคือติดตามได้แค่สองทางนี้สองทางเดียวเนาะจ้าคือ YouTube เนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามพอจ้า ติดตามแอดจอยคือสองทางนี้อย่างเดียวจ้าแอดจอยบ่มีกลุ่มใดๆทั้งสิ้นจ้า สำหรับ น้อยพิเศษมื้อนี้เด่นอยู่ที่0 กับ 5วิ่งลูดจ้าจับคู่ 02 03 04 05 เด่น5รูด5จับคู่52 53 54 58จ้ะ สำหรับน้อยปกติจะ0 0ส้นจ้ะ7วิ่งลูดจ้า จับคู่ให้02 03 04 05โอ้น้อยพิเศษเมื่อวานนี่ถ้าเกิดว่าจับ56 57 58นี่คือเรียบร้อยเลยเนาะจ้ะโอ้โหเด้งบนหลากกันเลยทีเดียว เด่น7วิ่งรูด7จับคู่78 79 71 74จ้า VIP จ้า3 9วิ่งรูดจ้า เด่น3วิ่งรูด3จับคู่38 37 34 32 98 97 94 92ตัวเด่นตัวเน้นแต่ละรอบแต่ละน้อยจ้า VP เด่นเก่าเขาเน้นอยู่ที่94 37 79 03 53 02จ้าขอเน้นเด่นละคู่ละกันเนาะจ้า สำหรับฮานอยสูตรแยกนอยมือนี่ตามนี่เลยจ้าแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่ล่อรุ่นไปด้วยกันจ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเขามีรุดเด้อจ้าพี่น้อง FC จ้าผิดพลาดประการใดอันนี้แอดจอยขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆจ้าย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบค่อยตามบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้จ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีมีไซกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า